วางไข่ได้นะครับ เพราะว่าด้วงแรดไปเจาะรูให้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะง่ายนะครับในการวางไข่สำหรับด้วงงวงมะพร้าวนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งปัญหาของ พืชตระกูลปาล์มนะครับท่านผู้ชมนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วง กลางฤดูฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับเรื่องด้วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็คอยหมั่นตรวจดูนะครับ ในช่วงนี้น่าจะเป็น ด้วงแรดนะครับเข้ามานะครับ เข้ามากัดนะครับกัดโคนยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับว่าเป็น ด้วงนะครับหรือว่าด้วงแรดนะครับ เข้า กัดกินโคนยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะสร้างปัญหาใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีขุยๆนะครับ ขุยออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะ เข้าไปนะครับ ถ้าพบเห็นแบบนี้นะครับ มันสังเกตดูนะครับ ที่โคนยอดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เคยพบมานะครับ ด้วงแรดนะครับด้วงแรดจะเข้ากัดกินนะครับ ที่โคนยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ โคนยอด จะไม่กัดนะครับ กินที่ โคนลำต้นนะครับ เพราะว่าโคนลำต้นมันจะแข็งนะครับ แล้วก็ รสชาติไม่อร่อยเหมือนกับโคนยอดจะกัดได้ง่ายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องตัดน้ำออกนะครับ เพื่อที่จะเอา ตัวด้วงแรดออกมาจากรูนะครับ ที่เขา กัดแล้วก็กินเข้าไปนะครับ เพื่อจะ อาจจะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ เขาก็ชอบนะครับ ชอบกัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับด้วงแรดนะครับ แต่ไม่วางไข่นะครับด้วงแรดจะวางไข่ที่ พื้นดินนะครับ ที่มี หญ้าแห้งหรือว่าฟาง หรือว่าในกองฟางที่ติดกับดินนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงหน้าดินนะครับ ที่ติดกับ ใบไม้แห้งนะครับ ทับถมกัน เน่าเปื่อยนะครับด้วงแรดจะชอบวางตรงพื้นดินนะครับท่านผู้ชม เขาจะไม่วางไข่นะครับ ในลำต้นของอินทผลัมนะครับ ด้วง ที่จะวางไข่นะครับ ในต้นของอินทผลัมที่ทำให้ต้นอินทผลัมนั้นตายนะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นะครับ ก็คือด้วงงวงมะพร้าวนะครับ ที่ตัวอันตรายที่สุดนะครับ แต่ว่าด้วงแรดนะครับ ก็จะสร้างปัญหานะครับ ถ้า เขากินแล้วก็ออกไปนะครับ ก็จะทำให้ด้วงงวงมะพร้าวนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาวางไข่ได้นะครับ เพราะว่าด้วงแรดไปเจาะรูให้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะง่ายนะครับในการวางไข่สำหรับด้วงงวงมะพร้าวนะครับ ที่จะกัดเข้าไปเป็นรูนะครับ ที่โคนยอดนะครับ เมื่อเราเอาหนามออกแล้วนะครับเราก็ ต้องเอาตัวออกนะครับ ก็ยัง เปียกๆอยู่นะครับน่าจะไม่เกิน 2-3 วันนะครับ ดูว่าเข้าไปลึกหรือยังนะครับ โอ้น่าจะเข้าลึกแล้วนะครับ โอ้น่าจะเข้าลึกนะครับประมาณ 2-3 วันนี้เข้าลึกนะครับก็ยอดตรงนี้ ก็เป็นโคนยอดอ่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เจอตัวนะครับ เพราะว่าจะเข้าไปลึกนะครับ นี่ครับต้องใช้เหล็กนะครับเหล็กแหลมๆนะครับหรือว่า ท่อนเหล็กเส้นนะครับ โอ้น่าจะเข้าไปลึกนะครับตะโกนยอดนะครับ ไม่เจอตัวนะครับ น่าจะเข้าไปลึกมากนะครับ โอ้ไม่น่าจะ 2-3 วันแล้วนะครับน่าจะ หลายวันแล้วนะครับ ก็แทงนะครับแทงให้ถ้าถูกตัวก็ ตายไปเลยนะครับ โอ้จริง ก็ในการแก้ปัญหานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ต้องใช้น้ำยานะครับ น้ำยา ผสมกับน้ำนะครับ น้ำยาป้องกันและกำจัด ด้วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็คือยาป้องกันและกำจัด ด้วงนะครับ ตาม้าบินนะครับ ด้วงแล้วก็หนอนทั่วไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวปีกแข็งทั้งหลายนะครับ ไอโฟนินนะครับไอโฟนินนะครับ ชื่อสามัญนะครับ ฟิโฟนินนะครับ ตามาบินขวดสีขาวนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็ใช้ประจำนะครับ ก็ มานำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ที่มีชื่อสามัญนะครับฟิโฟนินนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมใช้ตาม้าบินนะครับ ตาม้าบิน ขวดสีขาวนะครับ เทเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันลงลึกแล้วนะครับ ลงไปลึกแล้วนะครับ น่าจะหลายวันนะครับ ผมคาดว่า แรกๆเห็นนะครับ น่าจะไม่กี่วันนะครับ อันนี้ก็ หลายวันนะครับ ตัวน่าจะอยู่ด้านในนะครับ ก็เทลดไปเลยนะครับชมนะครับ เทลงไปในรูนะครับ ก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ถ้า กรอกเข้าไปในรูแล้วไม่เข้านะครับ ไม่เข้าไป เข้าไปน้อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจาะฝานะครับ เจาะฝาเป็นรูตรงกลางนะครับ ฝาขวดน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็ใช้บีบนะครับ เข้าไปเจาะที่รูแล้วก็บีบเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ บีบอัดเข้าไปเลยนะครับ ให้โดนตัวนะครับ ให้โดนตัวหรือว่าน้ำยาไหลเข้าไปให้ เข้าไปในรูนะครับ เผื่อเทแล้วไม่ถึงนะครับอัดเข้าไปนะครับ ฉีดอัดเข้าไปเลยนะครับ ครับเมื่อเรา เอาน้ำยา อัดเข้าไปแล้วนะครับอัดไปในรูแล้วนะครับเราก็เอาดินนะครับ เป็นดินเหนียวดินทรายก็ได้นะครับ ชมนะครับ เข้าไปในรูนะครับจักเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ด้วงงวงมะพร้าวนะครับ เข้าไปในรูวางไข่นะครับ อัดเข้าไปให้แน่นนะครับ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการแก้ปัญหาเมื่อด้วง เข้าไปนะครับเข้าไปในโคนยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ แรกๆผมเห็นนะครับก็คิดว่า เข้าไปประมาณไม่เกิน3วันนะครับจริงๆแล้วน่าจะเกิน3วันนะครับ เข้าไปลึกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าด้วงนะครับโดนน้ำยาน่าจะโดนน้ำยาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าโดนก็จะตายอยู่ใน ข้างในนะครับในรูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นสายพันธุ์เอ็นอาหารนะครับ รสชาติอร่อยด้วยนะครับ เข้าไปกัดที่โคนยอดนะครับน่าจะเข้าไปหลายวันแล้วนะครับก็ ที่ผมเห็นแผลนะครับก็เห็น2รูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำการเอาน้ำยานะครับน้ำยา อัดเข้าไปนะครับน้ำยาป้องกันและกำจัด ด้วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ อินทผลัม ต้นนี้นะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่า จะรอดไม่รอดนะครับเพราะว่าเข้าไปกินลึกนะครับลึกรูลงไป2รูลึกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลึกมากนะครับ น่าจะเกินกว่า3วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในช่วงหน้าฝนก็ ไม่ได้ให้ยานะครับไม่ให้ยาตรงโคนยอดนะครับก็เลยมีปัญหา ถ้าด้วงแรดนะครับผมเห็นมานะส่วนใหญ่จะไม่วางไข่ในต้นอินทผลัมนะครับ ส่วนที่วางไข่ใน ใจกลางหรือว่าลำต้นอินทผลัมนะครับก็เป็นด้วงงวงมะพร้าวมากกว่านะครับอันนี้คือตาย 100% นะครับ ถ้าด้วงงวงมะพร้าวนะครับถ้าเข้าไปลักษณะแบบนี้หลายวันนะครับ ที่โคนยอดนี่ผมว่า เอาอยู่นะครับเอาอยู่ยากนะครับเอาอยู่ยากนะครับเพราะว่า เขาไปวางไข่ตัวเล็กๆนะครับอยู่ด้านในนะครับ ก็เอายากนะครับ ถ้าด้วงแรดนี่ก็ พอเอาอยู่นะครับก็ต้องมาติดตามดูกันอีกต่อไปนะครับว่าต้นนี้ จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับยอดจะตายขาวไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ายอดส่วนหนึ่งนะครับก็ถูกกัดกินไปพอสมควรนะครับ ก็มาติดตามชมกันนะครับผมก็จะลงคลิปให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นระยะนะครับว่าด้วงแรดเข้าไปนะครับจะมีปัญหามากน้อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เข้าไปหลายวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ครับเอาดินทรายเข้าไปอุดนะครับ นี่นะครับ รูให้แน่นนะครับป้องกันด้วงงวงมะพร้าวเข้าไปวางไข่นะครับ เมื่อเวลานานไปนะครับ เมื่อน้ำยาหมดฤทธิ์นะครับ ถ้า เหลือไว้เป็นรูนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องด้วงงวงมะพร้าวนะครับเข้าไปวางไข่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ดินนะครับในการ อุดรูเอาไว้นะครับ อุดรูที่ด้วงแรด เข้าไปกัดกินที่โคนยอดนะครับส่วนใหญ่นะครับที่ผม เคยเห็นมาตามประสบการณ์นะครับด้วงแรดจะเข้าไปกัดกินที่โคนยอดนะครับโคนยอดอ่อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เขาชอบมากนะครับ ยอดอ่อนของต้นอินทผลัมนะครับจะมีรสชาติหวานนะครับท่านผู้ชม ด้วงชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วงงวงมะพร้าวนะครับ หรือด้วงสาคู นะครับแล้วก็ด้วงแรดนะครับชอบนะครับ